สวัสดีครับ เคยลองคิดภาพตามกันไหมครับว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เอง งานบริการลูกค้าในเมืองไทยเกือบครึ่งหนึ่งจะถูกขับเคลื่อนโดย AI คือเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังไซไฟอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกการปฏิวัติครั้งใหญ่นี้กัน โดยอิงจากข้อมูลสดๆร้อนๆจาก Salesforce เลยครับ คือข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยที่มาที่ไปไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ แต่มาจากรายงานที่ชื่อว่า State of Service ของ Salesforce ซึ่งเขาไปสำรวจผู้เชี่ยวชาญกว่า 6,500 คนทั่วโลกเลยนะ และที่สำคัญคือ มีเสียงสะท้อนจากคนในวงการของไทยเราเองถึง 200 คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลที่ใกล้ตัวเรามากๆครับ และนี่คือตัวเลขที่ต้องบอกว่าว้าวมากครับ มีการคาดการณ์กันว่าภายในปี 2027 หรืออีกแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น AI จะเข้ามาจัดการงานบริการลูกค้าในไทยได้มากถึง 40%ของงานทั้งหมด 40%ลองนึกภาพตามสิครับว่ามันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการบริการไปได้ขนาดไหน ตัวเลขนี้มันโชว์ให้เห็นเลยนะว่า นี่ไม่ใช่การเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มันคือการก้าวกระโดด จากปัจจุบันที่ AI ดูแลงานอยู่ประมาณ 25%พรวดเดียวไปเป็น 40%ในเวลาแค่ไม่กี่ปี นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า AI ไม่ได้เป็นแค่ตัวช่วยเสริมอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะกลายมาเป็นแกนหลักของงานบริการลูกค้าในบ้านเราเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ พอเห็นภาพใหญ่แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันส่งผลกระทบกับธุรกิจยังไงบ้าง มาดูกันในมุมแรกเลยครับ ว่า AI กำลังเข้ามาพลิกโฉมธุรกิจไปในทิศทางไหนกันแน่ แน่นอนครับว่าเรื่องสำคัญที่สุดของธุรกิจก็คือเรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมครับ ผู้เชี่ยวชาญในไทยเราคาดการณ์เลยนะ ว่า AI เนี่ยไม่ใช่แค่จะมาช่วยลดต้นทุน แต่จะมาช่วยเพิ่มรายได้จากการขายต่อยอด หรือที่เรียกว่า upsell ได้อีกถึง 20%เลยทีเดียว นี่คือผลกระทบที่ยิงตรงไปที่กำไรของบริษัทแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วทำไมธุรกิจต่างๆ ถึงยอมทุ่มทุนกับ AI คำตอบมันก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ ก็เพราะมันคือสูตรสำเร็จแบบ 3 in 1 เลย คือ 1. ช่วยลดต้นทุน 2. ทำให้ลูกค้าแฮปปี้ขึ้น และ 3. ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้ ก็คือความเร็วในการตอบสนอง ซึ่งเป็นหัวใจของงานบริการไปแล้วครับ คุณอภิสิทธิ์คุปรัตน์จาก Salesforce ประเทศไทย อธิบายภาพนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ เขาบอกว่า AI วันนี้มันไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ที่ทำงานตามสคริปต์แบบทื่อๆ แล้วนะ แต่มันสามารถเข้าใจบริบท ตัดสินใจและปรับตัวได้แบบ real time โอ้โห จุดนี้แหละครับที่สำคัญมาก เพราะมันหมายความว่าพนักงานที่เป็นคนของเราจะมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ใจมากขึ้นไงครับ อย่างการแก้ปัญหายากๆ หรือการสร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับลูกค้านั่นเอง โอเค พอ AI เข้ามาช่วยงานขนาดนี้แล้ว แล้วพนักงานล่ะ บทบาทของคนทำงานจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน เรามาดูกันต่อเลยครับว่า เรื่องนี้มันคือโอกาส หรือมันคือความท้าทายกันแน่สำหรับคนทำงาน ตรงนี้น่าทึ่งมากครับ คือพนักงานในเอเชียแปซิฟิกที่ได้ใช้ AI จริง ๆ แล้วเนี่ย กลับมองเรื่องนี้ในแง่บวกแบบท่วมท้นเลยครับ คนส่วนใหญ่เลยนะ เขารู้สึกว่ามันคือโอกาสให้ตัวเองได้ก้าวหน้าในอาชีพ ได้พัฒนาทักษะใหม่ ๆ แถมยังทำให้บทบาทของตัวเองมีความเฉพาะทางและมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้ครับ งานซ้ำๆเดิมๆ อย่างการรีเซ็ตรหัสผ่าน หรือตอบคำถาม basic basic พวกนี้ AI จัดการไปเลย แล้วพนักงานจะเอาเวลาไปทำอะไร ก็ไปทำงานที่ต้องใช้สมอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นไงครับ อย่างเช่น การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อน หรือการดูแลลูกค้ารายใหญ่ที่ต้องการความใส่ใจแบบพิเศษ และเวลาที่ประหยัดไปได้นี่มันมากแค่ไหนกัน คำตอบก็คือประมาณ 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ครับ 4 ชั่วโมงนี่มันเท่ากับเราได้เวลาทำงานเพิ่มขึ้นมาครึ่งวันทุกสัปดาห์เลยนะ เพื่อที่จะไปทำงานเชิงกลยุทธ์ที่มันสร้างผลกระทบได้มากกว่าเดิมนะครับ แต่แน่นอนครับ พลังที่ยิ่งใหญ่ มันก็มักจะมาพร้อมกับความกังวลที่ใหญ่ตามมาด้วย และสำหรับ AI แล้วคำถามที่ใหญ่ที่สุดที่ทุกคนกังวล ก็หนีไม่พ้นเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลครับ นี่แหละครับ คือคำถามที่ผมเชื่อว่า หลายคนคงคิดอยู่ในใจใช่ไหมครับว่า การเอา AI เข้ามาช่วยงานบริการลูกค้า โดยเฉพาะเมื่อต้องยุ่งกับข้อมูลสำคัญสำคัญของลูกค้าเนี่ย มันจะปลอดภัยจริง ๆ หรอ และข้อมูลก็ยืนยันความกังวลนี้เลยครับ เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยนี่แหละ คืออุปสรรคอันดับหนึ่งเลย ที่ทำให้ผู้นำองค์กรในไทยเกือบครึ่ง หรือ 44%ยังรู้สึกลังเล ที่จะนำ AI มาปรับใช้อย่างเต็มรูปแบบ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราลองพลิกมุมมองดูล่ะ จะเป็นยังไงถ้า AI ไม่ใช่ผู้ร้ายในเรื่องนี้ แต่กลับกลายเป็นฮีโร่เรื่องความปลอดภัยซะเอง เพราะความจริงก็คือ มันสามารถช่วยตรวจจับภัยคุกคามที่ซับซ้อน เฝ้าระวังความผิดปกติได้แบบ 24 ชั่วโมง และยังช่วยป้องกันข้อมูลรั่วไหลได้ดีกว่าที่มนุษย์จะทำได้ด้วยซ้ำไป พอเราพิจารณาทั้งหมดที่คุยกันมาแล้ว ภาพของอนาคตการทำงาน มันก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ครับ มันไม่ใช่เรื่องของคนสู้กับ AI อีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของการทำงานร่วมกัน หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ อนาคตไม่ใช่การที่ AI จะมาแทนเรา แต่คือการทำงานร่วมกัน ลองนึกภาพดูสิครับ เอาความเร็วและความแม่นยำของ AI มารวมกับความเข้าอกเข้าใจและประสบการณ์ของมนุษย์ นั่นแหละครับ คือสุดยอดสุดสำเร็จของประสิทธิภาพการทำงานเลย สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่า AI ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่เป็นคำถามที่เราต้องหันกลับมาถามตัวเองว่า ในวันที่ AI กำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานคนใหม่ของเรา เราแต่ละคนพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้แล้วหรือยัง